สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมยิ่งดูแลผมมากเท่าไหร่ ปัญหาหนังศีรษะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเกี่ยวกับหนังศีรษะของเรากันครับ มีความเชื่ออย่างหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับ ก็คือการสระผมทุกวันจะทำให้ผมสะอาดหนังศีรษะสุขภาพดี แต่คำถามก็คือความเชื่อนี้มันจริง 100%หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่กันแน่ ความเชื่อเรื่องการสระผมทุกวันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะครับ และคำตอบแรกที่น่าประหลาดใจก็ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างการสระผมกับภาวะผมมันนี่เอง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ คือไอ้สิ่งที่เราคิดว่าน่าจะช่วยเนี่ยกลับส่งผลตรงกันข้ามซะงั้น ข้อมูลชี้ว่าการสระผมที่บ่อยเกินไปเนี่ยแหละครับ ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้หนังศีรษะเราแห้ง แล้ววงจรนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะ วงจรมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลองนึกภาพตามนะ พอเราสระผมบ่อยเกินไปใช่ไหมน้ำมันตามธรรมชาติที่มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันหนังศีรษะของเราเนี่ย มันก็ถูกล้างออกไปหมดเลย ทีนี้ร่างกายก็เหมือนตกใจสิครับ ก็เลยต้องเร่งผลิตน้ำมันออกมามากกว่าเดิมเพื่อชดเชย ผลลัพธ์ก็คือ ผมเนี่ยดูมันเยิ้มเลย แต่หนังศีรษะที่อยู่ข้างใต้นะสิครับ กลับยังคงแห้งและก็เสียสมดุลอยู่ดี แต่เดี๋ยวก่อน การสระผมบ่อยๆ เนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายแค่คนเดียวนะครับ ยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยที่ส่งผลให้หนังศีรษะแห้งได้เหมือนกัน เรามาลองดูกันต่อดีกว่าครับว่ามีอะไรอีกบ้างที่อาจจะซ่อนอยู่ เรามาเริ่มจากอะไรที่ใกล้ตัวที่สุดกันก่อนเลย ก็คือเรื่องของกิจวัตรและพฤติกรรมต่างๆ ของเรานี่แหละครับ ที่บางทีเราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันกำลังทำร้ายหนังศีรษะอยู่ นอกจากเรื่องความถี่ในการสระผมที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ตัวนี้แหละครับ มันสามารถดึงเอาความชุ่มชื้นออกจากหนังศีรษะของเราไปได้โดยตรงเลยนะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดอาการแห้ง แล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายมาก เอาละทีนี้เราจะมองให้ลึกลงไปอีก step หนึ่งนะครับ นั่นก็คือปัจจัยที่มาจากข้างในร่างกายของเราเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะควบคุมได้ยากกว่าหน่อย แต่ก็สำคัญมากๆเลยครับ อย่างเรื่องของอายุที่มากขึ้น ความสามารถของผิวในการกักเก็บความชุ่มชื้น มันก็จะลดลงตามธรรมชาติอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นภาวะขาดสารอาหารบางชนิดที่จำเป็นต่อผิวหนัง หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่เนี่ย ก็สามารถส่งสัญญาณออกมาผ่านสุขภาพของหนังศีรษะได้เหมือนกันนะครับ นอกจากพฤติกรรมกับปัจจัยภายในแล้วนะ มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งครับ เป็นปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยด้วยซ้ำแต่กลับส่งผลกระทบกับหนังศีรษะของเราโดยตรงเลยครับ ใช่แล้วครับ สภาพอากาศนี่แหละ อากาศที่มันแห้งๆ ความชื้นในอากาศต่ำๆเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากอากาศหนาว หรือการที่เราอยู่ในห้องแอร์นานๆเนี่ย มันจะคอยดึงเอาน้ำและความชุ่มชื้นออกจากผิวของเราไปเรื่อยๆครับ ซึ่งก็รวมถึงหนังศีรษะของเราด้วย พอได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมครับว่า อาการหนังศีรษะแห้งเนี่ยมันเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ที่ร่างกายกำลังพยายามจะสื่อสารกับเราอยู่
งั้นเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ สาเหตุหลักๆของหนังศีรษะแห้งเนี่ยมันมีหลากหลายมาก ตั้งแต่พฤติกรรมการดูแลของเราเอง เช่น การสระผมบ่อย หรือการใช้ผลิตภัณฑ์บางชนิด ไปจนถึงปัจจัยภายในอย่างเรื่องของอายุและสุขภาพ หรือแม้กระทั่ง ปัจจัยภายนอกอย่างสภาพอากาศ การทำความเข้าใจต้นตอพวกนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราดูแลหนังศีรษะได้กลับมาสุขภาพดีอีกครั้ง
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันนะครับ จากสาเหตุทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปเนี่ย มีข้อไหนบ้างที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือน ซึ่งคนส่วนใหญ่มองข้ามไป การหันมาสังเกตสัญญาณเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะครับ